สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณเจี๊ยบนะคะ วันนี้คุณเจี๊ยบมี
ค่ะ
เรื่องเคสดีๆอะไรมาแบ่งปันให้กับเราบ้างคะ
เคสแรกเนี่ยพี่เจี๊ยบมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของเป็นโรคแผลในกระเพาะอาหาร เกิดขึ้นกับผู้ชายนะคะผู้ชายวัย35น้องเขามีปัญหาเรื่องของแผลในกระเพาะอาหารเนี่ยมานานมากแล้ว7 ปี ก็คือรักษาเกี่ยวกับเรื่องโรคนี้มาตลอด ยิ่งรักษามันยิ่งแย่ มีความรู้สึกเหมือนมันไม่ใช่มีความรู้สึกอย่างเดียวอะที่มันยิ่งแย่เพราะว่ายาก็ต้องทานเพิ่มขึ้น ปัจจุบันล่าสุดนี้ก็คือจะต้องทานยาตัว ยากดภูมิละ
อ๋อ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไม เป็นแผลในกระเพาะอาหารแล้วคุณหมอให้ทานยากดภูมิ
อืม
ซึ่งเราก็ บอกเขาหรือให้คำแนะนำตรงนี้ไม่ถูกก็เป็นการวินิจฉัยของหมอเนาะทีนี้ประเด็นก็คือด้วยการที่เขาทานยามานาน7 ปี มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยเกิดสภาวะคนเราพฤติกรรมของการทานยาบางคนไม่เหมือนกันบางคนทานยาเข้าไปเม็ด2 เม็ด3 เม็ดแล้วก็จิบน้ำนิดเดียว
อืม
ทีนี้ด้วยเหตุนี้หรือเปล่าที่ทำให้ยามันไปกัดกระเพาะ
อืม
มันเลยทำให้กระเพาะของเขาอ่ะเกิดเป็นแผล พอเกิดเป็นแผลปุ๊บเนี่ยมันก็เลยเกิดอาการเลือดซึม ก็เลยถ่ายดำ ทีนี้น้องเขา หนักเข้าก็คือเขาต้องเข้าโรงพยาบาลและเพราะว่าเขามีอาการอ่อนเพลียนะคะตัวซีดแล้วก็ท้องอืดนะคะแล้วก็ปวดท้องเขาก็เลยต้องไปโรงพยาบาลปรากฏว่าพอไปแล้วเนี่ยคุณหมอก็ทำการเจาะเลือด ก็เจาะเลือดมาก็ทราบดีอยู่แล้วว่าก็คือค่า ความซีดของร่างกายก็คือเลือดจางอ่ะมันพุ่งออกมาอยู่แล้วล่ะก็คือตัว ฮีโมโกลบินนะคะ ซึ่งมันเป็นค่าออกซิเจนในการนำโปรตีนเข้าไป ในระบบของเม็ดเลือดแดงปรากฏว่าตัวนี้มันก็ต่ำก็มีค่าอยู่แค่10ซึ่งโดยปกติแล้วผู้ชายเนี่ยค่าจะอยู่ที่13แล้วก็ผลปรากฏออกมาเป็น10นี่คือการตรวจไปเมื่อวันที่6ที่ผ่านมา ปรากฏว่าเขามาเจอเราเนี่ย คือเขามาเจอเราในวันที่25มีโอกาสได้ทานเจลในวันที่26แล้วก็ในช่วงระหว่างวันที่6ที่เขาตรวจเลือดไปเนี่ยไปจนถึงวันที่26อ่ะเราก็ไม่รู้ว่าผลเลือดมันอาจจะขึ้นมาแล้วล่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าขึ้นมาเท่าไหร่แต่พอวันที่26เนี่ยเขาได้เริ่มทานเช้าวันที่26อ่ะพี่มีโอกาสได้โทรคุยกับเขา นะคะ26ได้เริ่มทานวันที่27เช้าพี่เจี๊ยบได้มีโอกาสได้โทรคุยกับเขาว่าเป็นไงได้ทานเจลไปแล้ว1วันพี่เจี๊ยบแนะนำให้ทานกรีนกับ EXO อย่างละ1ซองต่อวัน แค่นั้น แล้วก็มีอูมิให้เพิ่มเม็ดเลือดขาวไปอีกแค่ครึ่งซองเพราะว่าเขาด้วยความที่เขากินยากดภูมิก็เลยไม่ได้ให้ทานอูมิเยอะเพราะว่า ค่าเม็ดเลือดขาวของเขามีการอักเสบเพราะค่าเม็ดเลือดขาวของเขาอยู่ที่ 7,000 กว่าซึ่งมันสูงมันเลยทำให้ค่าเม็ดเลือดแดงต่ำค่าเม็ดเลือดแดงมี ค่าอยู่แค่3 จุดเท่าไหร่นิดหน่อยซึ่งต่ำ ก็เลยรู้เลยว่ามันมีการอักเสบในร่างกายแล้วก็เม็ดเลือดมันก็เลยกินกันเอง เฮ้พอดีพอวันที่27อ่ะ ก็เลยถามเขา เขาก็บอกว่าเขาไปหาหมอมา ไปตรวจผลเลือดมา หมอแปลกใจมากเลยว่าเลือดมันขึ้นมาได้อย่างไร จากค่าเลือดที่ตรวจไปเมื่อวันที่6เนี่ย ตัวฮีโมโกลบินเนี่ย HB เนี่ย มันขึ้นมาเป็น 12.9
อืม
เขาก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะมันขึ้นมาได้ยังไงแต่มันไม่ใช่แค่ตัวนี้ตัวเดียวมันไปส่งผลให้กับตัวเม็ดเลือดขาวด้วยตัวเม็ดเลือดขาวจาก 7,000 กว่ามันก็ลงมาเหลือ 5,000 กว่าซึ่งดีอยู่แล้ว 5,900 แต่ที่สำคัญคือตัวเม็ดเลือดแดงสิมันขึ้นมาเป็น 4 4.5 4.6 ซึ่งมันดีมาก กลายเป็นว่าตอนนี้ ความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดของเขาในร่างกายเนี่ยมันดีมาก แล้วมันยังส่งผลให้ทางด้านเรื่องของอาการอื่นๆเช่นอาการอ่อนเพลียอาการเจ็บท้องอืดนะคะอาการนอนไม่ได้นอนไม่หลับตัวนี้เขาบอกว่าดีขึ้นทุกอย่างนอนหลับดีนอนหลับลึกอาการอ่อนเพลียหายไปทานเจลวันแรกถ่ายดำแต่หลังจากนั้นแล้วก็ไม่มีถ่ายดำอีกแล้วอันนี้ก็คือความประทับใจที่ลูกค้าบอกก็เลยถามลูกค้าไปว่าถ้าให้คะแนนถ้าถามว่าให้คะแนน1 ถึง 10เนี่ย ลูกค้าจะให้คะแนนเท่าไหร่ ก็บอกพี่ผมเพิ่งได้ทานได้แค่วันเดียวเองนะครับแต่ผลเลือดดีแบบนี้ผลทุกอย่างดีแบบนี้ผมให้5ครับ โอ้ ก็เลยมีความรู้สึกว่า ก็คือเนี่ยคือผลลัพธ์ที่เรารู้สึกว่าเจลของเรามันดีสุดยอดแล้วก็ถ้าเราเพียงแค่แนะนำให้ถูกกับโรคของเขานะคะ มันก็จะสามารถที่จะรักษาเป็นตัวฟื้นฟูร่างกายของเขาได้เร็วแล้วก็ดีอันนี้คือสุดยอดเจลค่ะ
นะคะก็ขอบคุณนะคะสำหรับเคสนี้เลยโอ้โหก็ได้อย่างน้อยก็ได้รู้ว่าเราจะเดินทางหมายถึงว่าดูแลลูกค้ายังไงนะคะให้เขาเรียกว่าให้ฟื้นตัวไวฟื้นตัวเร็วนะคะเพราะว่าด้วยความเป็นเจลเนี่ยมันก็จะช่วยให้การดูดซึมต่างๆเนี่ยเข้าไปได้ค่อนข้างดีโอ้โหขอบคุณพี่เจี๊ยบมากๆค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.